และในพระคัมภีร์ก็บอกว่าเราเนี่ยให้อภัยทุกคนเพราะอะไรพระเจ้าให้อภัยเราแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราให้อภัยทุกคนเราก็สามารถรับการรักษาโรคเข้ามาได้นะคะในมาระโก 11 ข้อ 25 บอกว่าเมื่อท่านยืนอธิษฐานนั่งก็ได้นะคะนั่งอธิษฐานก็ได้ยืนก็ได้ถ้าท่านมีเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใดจงยกโทษให้กับผู้นั้นเสียเพื่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะได้ยกการละเมิดของท่านด้วยถ้าเราไม่ยกโทษให้กับคนนั้นพระเจ้าก็ไม่สามารถยกโทษให้กับเรา หลายคนเนี่ยคิดว่าตัวเองชอบทำบาปนะคะก็มีคนเนี่ยที่เขาไปสร้างพระสร้างมังกรเลยเยอะแยะเลยนะคะ ปรากฏว่าเขาก็พาคนหลงทางไปเยอะ แต่ว่าพอมาเป็นคริสเตียน ก็ไม่สามารถที่จะยกโทษให้กับคนที่เหมือนกับโกงเงินเขาหรือเอาเงินเข้าไป เราก็เลยบอกว่าเอาที่คุณเนี่ยทำนะสร้าง พวกมังกรมังอะไรแล้วก็ทำให้คนเนี่ยหลงไปจากพระเจ้าเลยบางคนก็ตกนรกไปแล้วเพราะตายไปแล้ว บาปหนักไหมหนัก อย่างนั้นพระเจ้ายังยกโทษให้คุณเลย แต่ไอ้แค่เขายืมเงินคุณไปแล้วไม่คืนเนี่ย ยกโทษให้เขาแล้วพระเจ้าจะได้คืนให้ไง นะคะโอ้พูดตั้งนานเพิ่งจะยกโทษให้ได้และพอยกโทษได้ปั๊บพระพรก็มาเลยนะคะเขาติดอยู่แค่ตรงนี้เองบางคนติดแค่การให้อภัยนะคะ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราโกรธใครนะคะเป็นเพราะเวลาเราโกรธใครใจเราก็จดจ่อคนนั้นเราก็เห็นมันได้ดีเราก็โกรธอ้าวเขาติดหนี้เราแล้วพอเห็นเขาได้ดีก็ไปโกรธได้ไงเขารวยดีแล้วเดี๋ยวเขาก็เอาเงินมาใช้หนี้เราแต่ถ้าเราโกรธเขาเขาก็รวยไปแต่เขาจะไม่ใช้หนี้เรา นะเราต้องฉลาดนะคะ เราดู เรามีชีวิตนิรันดร์ ชีวิตนิรันดร์แปลว่าอะไรคะ ชีวิตยาวหรือเปล่าไม่ใช่ชีวิตนิรันดร์ก็คือเป็นชีวิตเป็นโซเอไลฟ์นะคะเป็นชีวิตที่ไม่มีบาปมีแต่ความครบบริบูรณ์เป็นชีวิตที่พระเยซูให้เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะคะเราดูนะคะ2โครินธ์บทที่5ข้อที่17บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดก็ล่วงไปดูเถิดสิ่งสารพัดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้นดิฉันรับเชื่อนะคะผมดิฉันเนี่ย ถ้าเป็นผมงอกก็งอกอยู่เลย ไหนบอกว่าสิ่งสารพัดกลายเป็นสิ่งใหม่ วิญญาณค่ะพระเจ้าเอาวิญญาณเก่าทิ้งไปแล้วก็ให้วิญญาณใหม่เข้ามานะคะ แล้วเราดูนะคะในยอห์นบทที่3ข้อที่15ถึง16บอกว่าไง เพื่อผู้ที่เชื่อในพระองค์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ นิรันดร์กาลนะคะเป็นชีวิตที่อยู่กับพระเจ้ามีอยู่สองทางถ้าคุณไม่เชื่อในพระเยซูคุณก็จะอยู่ในนรกนิรันดร์ กับคุณอยู่ในสวรรค์นิรันดร์ซึ่งเรียกว่าชีวิตนิรันดร์เพราะพระเจ้าทรงรักโลกไม่ได้แปลว่า เนี่ยดูซิทำไมต้องมาเชื่อพระเยซู ก็มันทางเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นพระเยซูเนี่ยบอกแล้วพูดแล้วก็พูดว่าถ้าไม่เชื่อก็ต้องรับผิดชอบตัวเองคุณมีเคราะห์กรรมเวรกรรมถ้าคุณไม่เชื่อว่าพระเยซูรับไปแทนคุณคุณก็นั่งทำไปเองอ่ะไม่เป็นไรแต่คุณทำได้ไหมล่ะคุณทำได้แค่ไหนนะคะ คุณทำได้จี๊ดเดียวเท่านั้นเองแต่คุณอาจจะอวดเพื่อนหลอกเพื่อนได้ว่าโอ้ฉันนั่งและฉันเห็นสมาธิเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มนุษย์ก็ชื่นชมคุณแต่คุณตกนรกอ่ะ นะคะ สู้เรามาเชื่อพระเยซูแล้วก็เชื่อว่าพระองค์นั้นรับบาปรับกรรมแทนเราไปเรียบร้อยแล้วง่ายๆค่ะนะคะแต่ว่าพระเจ้าก็ไม่ได้บังคับใครนะคะใครจะอยากจะเชื่อวิธีการของตัวเองก็เชื่อไปแต่เราก็จะได้เห็นว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงใหม่ๆก็ดูเหมือนดีนะคะแต่หลังจากนั้นทุกคนก็ย่ำแย่ที่สำคัญก็คือว่าเวลาตายแล้วก็ต้องตกนรกเพราะว่าความดีที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาพยายามทำบุญทำอะไรมันไม่พอนะคะมันไม่เพียงพอกับความบาปของเขาเพราะฉะนั้นพระเจ้ารู้พระองค์จึงส่งพระเยซูคริสต์มาตายแทนนะคะ